สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เราได้มาอยู่ที่ประตูไซเนาะทุกคนมื้อนี้เราสิมารอต้อนรับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศที่นักกีฬาลาวเนาะ U สิบเก้าเนาะที่กลับมาจากการแข่งขันเนาะเพิ่นสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะหลังจากที่เพิ่นได้ที่สองกลับมาจากการแข่งขันอ่าอายุ U U สิบเก้าเนาะของลาวเฮาเนาะเดี๋ยวรอท่าชมเบิ่งบรรยากาศนำกันทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเบิ่งอ่าเขตน้ำพุท่าน้อยหนึงเนาะแล้วหลังจากที่นักกีฬาอ่าอายุสิบเก้าอายุบ่เกินสิบเก้าปีมาแล้วเราสิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งเนาะตอนนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศแบบรวมๆก่อนเนาะคนมาหลายเนาะอยู่ท่าชมเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าจะมีบรรยากาศแนวใดหลังจากที่เพิ่นได้รับชัยชนะเนาะได้ได้ได้ที่สองก็ถือว่าเก่งหลายแล้วเนาะรอท่าเดี๋ยวรอท่าเบิ่งน้องๆเนาะหลังจากที่เพิ่นมาจะมีบรรยากาศแนวใดเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศสดตอนนี้ทุกคนหลังจากที่เพิ่นยังบ่ทันมาเนาะตอนนี้บรรยากาศเนาะทุกคนรอท่าเนาะตอนนี้เบิ่งคนมาก็คือว่าอยากหลายหน่อยนึงแล้วเนาะหลายก่อนเมื่อกี้แล้วผู้คนที่มารอต้อนรับอ่า U สิบเก้าเราเนาะเดี๋ยวเรารอท่านะทุกคนเนาะตอนนี้เรายังรอท่าเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งหลังจากที่เพิ่นไปแข่งขันมาเนาะว่าจะมีบรรยากาศครึกครื้นส่ำใดหลังจากมาฮอดประตูไซเนาะซึ่งซึ่งประตูไซนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นลาวเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลาวอีกจุดหนึ่งเนาะที่เต้าโฮมความสามัคคีเดี๋ยวเรารอท่าเบิ่งบรรยากาศว่าเพิ่นมาฮอดแล้วจะมีบรรยากาศแนวใดเนาะตอนนี้นักกีฬาได้มาฮอดอ่าสนามบินวัดไตแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้กำลังรออย่างใจจดใจจ่อนะทุกคนเนาะอยู่ที่สวนประตูไซก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งเนาะที่มารอท่าต้อนรับนักกีฬาเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะตอนนี้มาฮอดอ่าสนามบินวัดไตแล้วลุกสนามบินวัดไตมาก็จะประมาณอ่าสาวสามสิบนาทีก็จะฮอดแล้วเนาะเพิ่นจะมานี่รอท่าทุกคนรอลุ้นแบบใจจดใจจ่อคือกันเนาะทุกคนเฮาก็แบบได้ต้อนรับเนาะ <laughs> ต้อนรับนักกีฬาเฮาชุดนี้ถือว่าเก่งหลายเนาะชมเชยอ่า ถือว่าเก่งก่อนชุดผ่านมานี่ก็ค่อนข้างว่าหลายเลยแหละ ถือว่าสุดยอดหลายในครั้งนี้และก็นักกีฬาชุดนี้เนาะ ยังมีหลายนัดต่อไปนะทุกคนเนาะเป็นจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้อ่าน้องๆกีฬาทุกคนเนาะ อืมสบายดีทุกคนตอนนี้ฮอดหอคำแล้วเนาะตามการเฮาเบิ่งไลฟ์สดเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วนะทุกคน ตอนนี้มาฮอดถนนลานช้างแล้วนะทุกคนตอนนี้กำลังใกล้สิฮอดเขตประตูไซแล้ว บรรยากาศในการรอท่าก็จะประมาณนี้ทุกคนอยู่เขตประตูไซเนาะ รอท่าต้อนรับให้กำลังใจนักกีฬาเนาะ เอ่อ ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนเนาะ เหลือประมาณ สองสาม นาทีก็สิฮอดแล้ว บรรยากาศเนาะ มีมวลชนจำนวนหนึ่งเนาะที่มาให้กำลังใจนักกีฬา U สิบเก้า ลาวเฮาในครั้งนี้เนาะ ใกล้สิฮอดแล้วนะทุกคน ตอนนี้อยู่ในรถเขาเจ้าฮ้องเพลงเนาะ เขาเจ้าฮ้องเพลงไลฟ์สดมาเนาะอันนี้ถ่ายทอดจากเพจอ่า สหพันธ์กีฬาแห่งชาติลาวเนาะ
อันนั้นห้องอาจารย์สบายด้วยนะ ไอ้ไอ้พวกช่วงหนักกันอยู่ไหน
อันนี้ มวลชนเนาะกำลังมารอท่าต้อนรับเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วทุกคน มาฮอดแล้วนะทุกคนอ่าตอนนี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว สายพอ
มาฮอดแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> บรรยากาศทุกคน <laughs> รถจักรรับครับที่โอ้ประมาณนี้เนาะทุกคน
ไปโพส
<laughs> เออ
เยี่ยวไปพูดละ บ่ได้เอียวนะไปสู้นะ
โอ้ประมาณนี้ทุกคนสำหรับที่นี่เนาะ เพิ่นผ่านประตูไซเนาะแล้วก็จะไปลงอยู่ที่ศูนย์สหพันธ์บ้านเตะอยู่ที่ห้วยหงเนาะ เส้นทางที่เพิ่นผ่านมาก็จะหน้าหอคำเนาะ หน้าหอคำแล้วก็มา <coughs> ประตูไซเนาะแล้วก็ไปใส่ อ่าหอประชุมแห่งชาติแล้วก็ผ่านลงไปอยู่ที่ สหพันธ์กีฬา <laughs> ไปไป
ไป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 ที่ตามขบวนเลยฮะน่ะ
<laughs> ขี่ตามขบวน ไล่ นำว่าเขาก็ได้ผู้นำวะ <laughs> โอ้ประมาณนี้ทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้ทุกคนอ่า ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ อ่าเพิ่นจะผ่านตัวนี้เนาะเพิ่นจะไปลงอยู่ที่อ่า ศูนย์กีฬาแห่งชาติเนาะอยู่ที่ ห้วยหงเนาะอ่า ประมาณนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นทีมงานไทบ้านเนาะที่เพิ่นมารอท่ารับเนาะ อืม ประมาณนี้ทุกคน เอาเรียกพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนสบายดี
มีบางครั้งก็ต้องหลั่งน้ำเหงื่อ มีบางเทื่อก็ต้องหลั่งน้ำตา จำเป็นมาชีวิตเป็นเดิมพัน สิ่งสำคัญนั่นคือมิตรไมตรี อยากให้เรามีศักดิ์ศรีสูงเด่น อยากให้เราเป็นสัมเปียนสมใจ จึงสู้ด้วยใจมานะอดทน มีบางครั้งก็อาจพลาดพลั้งไป ก็อย่าเสียใจสู้อย่างนักกีฬา บทเรียนได้มานั่นคือความหวัง อนาคตยังมุ่งเมืองสดใส เข้มแข็งก้าวไปนักกีฬาลาว ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  มีบางครั้งก็ต้องหลั่งน้ำเหงื่อ มีบางเทื่อก็ต้องหลั่งน้ำตา